สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้แบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สอง จะใช้อยู่ที่สองสีนะ แล้วก็เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่แปดเส้นที่ความยาว ยี่สิบสองเซนติเมตร ที่ปลายด้านหนึ่งตรง ติดด้วยเทปกาวสองหน้าในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา นี่นะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับนะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปด ลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะ อย่างนี้นะคะ เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะคะ หนึ่ง สอง สาม จับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม จับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม จับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม จับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม จับริบบิ้นพาดมา แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะ จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก เส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ แบบนี้นะ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมา นี้ ต่อเลยค่ะ จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมา นี่นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะ นะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เร็วไปไหมคะ ถ้าเร็วช่วงไหนก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาจับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก เส้นถัดจากเส้นของเขานะ มาฝั่งด้านขวามือนะคะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเว้นช่องตรงนี้ไว้นะคะ ตรงกลีบดอกนะ ตรงนี้นะ ให้เสมอกับตัวริบบิ้นเลยนะคะ ในลักษณะนี้ เป็นช่องในลักษณะนี้นะ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก เส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะ แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ ทีนี้เราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะคะ ตัวนี้นะ แปดเส้นนี้นะคะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะ ลอดผ่านสามเส้นมาเลยนะคะ นี่นะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ แกะเทปกาวสองหน้าออกค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นนะคะ ตัวไหนที่ยังไม่เท่ากันนะ ตัวนี้ติดตัดนิดนึง นี่นะคะ เราจะตัดให้เท่ากันแบบนี้นะ ทั้งแปดคู่แปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราตัดได้เท่ากันแบบนี้ทั้งแปดคู่แปดเส้นแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา คู่นี้เลยนะคะ จับริบบิ้นสานเป็นคู่แล้วนะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า โค้งกลับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับกลับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนะ ที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ที่เราเว้นช่องไว้นะ ตอนทีแรกนะคะ แบบนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า โค้งกลับไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะ ที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ อย่างนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดคู่แปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งแปดคู่แปดเส้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นคู่นี้นะคะขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงหลังเส้นนี้เลยนะคะ เข้าไปในกลีบดอกเลยนะ นี่นะคะ มาฝั่งด้านซ้ายนะ แล้วก็ค่อยๆจับดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้น พับเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกเลยนะ นี่นะคะ ด้านหลังเส้นนี้เลยนะ ถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้าย ในแบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ แปดคู่นะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ นี่นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกเทียนซ้อน สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ